ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ <coughs> วันนี้ผมอยู่ที่อำนาจฟาร์มนะครับหรือว่า AK2 ฟาร์มนะครับ ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับ วันนี้นะฮะผม จะมา เปิดแบ่งนะครับเปิดแบ่ง วัวในคอกในฟาร์มนี้ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องครับ14 ตัววันนี้เดี๋ยวจะมา บอกราคาด้วยนะครับวันนี้ว่าแต่ละตัวนั้น แบ่งเท่าไหร่นะฮะเปิดเท่าไหร่สถานะเป็นยังไงนะครับ คลิปที่ผ่านมานะฮะ ก็ด้วยเป็นความประสงค์ของท่านเจ้าของฟาร์มนะครับที่ อยากจะขายเหมานะฮะแต่ว่าในเมื่อเหมาแล้วดิวมันไม่จบก็ ต้องแบ่งนะครับต้องเปิดแบ่งเพราะว่า ผู้กองบอกว่า ค่อนข้างรีบนิดนึงนะฮะก็เลยจะต้อง ลงคลิปเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดไปติดตามกันครับว่าตัวไหนเป็นใครอะไรยังไงราคาเท่าไหร่ไปติดตามกันครับ ครับผมพี่น้องครับผมเริ่มที่ SK แม่เทาแม่นี้นะครับ สถานะคือ ท้องคารูแมนโซนะครับแยกเพศนะฮะ ท้องคารูแมนโซแยกเพศนะครับ ท้องที่ประมาณที่ 4 นะครับเนี่ยฮะ ลักษณะหน้าตาแบบนี้สูงประมาณ 150 นะครับ150 บวกลบนะครับตัวนี้นะฮะทรงดีเนื้อตัวดี แบรนด์ SK 722 ตัวนี้เปิดไว้ที่ นะฮะ 370,000 บาทพี่น้องครับต่อรองได้นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งนะครับนะราคานี้ยังไม่รวมจัดส่ง อาจจะไปไวหน่อยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า วัวหลายตัวนะครับวัวเยอะมากวันนี้ เอาละครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งนะฮะรายละเอียดพี่น้องน่าจะได้ดูคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ตัวนี้ F1 นะครับเบอร์ 01 F1 นะฮะเป็นวัว ตัวแรกของฟาร์ม AK2 นะครับ สถานะท้อง CY แยกเพศนะครับแยกเพศไทยนะครับ CY แยกเพศนะฮะ ท้องประมาณสัก 4 เดือนนะครับตัวนี้ CY แยกเพศนะครับ เป็นวัว F1 ตัวนี้ในเรื่องความโบ๊ทความหนาความลึกอยู่ที่นี่เลยนะฮะ อยู่ที่นี่เลยครับ เนี่ยครับ นะครับผมให้ดูครับ น่าจะเห็นกันแล้วนะฮะในคลิปที่แล้ว วันนี้ เปิดไว้ที่ 150,000 บาทพี่น้องครับ 150,000 นะฮะตัวนี้ ท้อง CY แยกเพศนะครับต่อรองได้เหมือนเดิมนะครับต่อรองได้เหมือนเดิมนะฮะ เอาละครับมาดู ตัวที่3นะครับ เป็น F1 เหมือนกันนะฮะเป็น F1 เหมือนกันตัวนี้จะมีเขานิดนึงนะฮะสถานะท้อง KF31 นะพี่น้องนะท้อง KF31 ตัวนี้ เปิดไว้ที่ 130,000 บาท พี่น้องครับ 130,000 บาทนะฮะ นี่เป็นราคาแยกแต่ละตัวนะครับ รายละเอียดนะฮะ รายละเอียดใบเพชรอะไรยังไงเนี่ยติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับ เอาละครับไปดูเลือดร้อยนี่ฮะ นี่คือเลือดร้อยตัวที่ สวยที่สุดในฟาร์มเลยนี่คือAK2 number 10 นะครับ ตัวนี้ ท้องแล้วนะฮะ KF31 นะครับ ประกันท้องตัวนี้นะฮะรับประกันท้องนะครับ เลือดร้อย number 10 นะครับ นี่ฮะสวย สูงประมาณ 155 นะครับตัวนี้นะถ้า สายตาผมกะไม่ผิดนะครับแต่150นี่บวกแน่นอนนะครับ150บวกแน่นอน ตัวนี้เปิดไว้ที่ 370,000 พี่น้อง 370,000 บาทต่อรองได้นะครับ 370,000 ต่อรองได้นะฮะ ครับผมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะฮะอยู่ในคอกตรงนี้นะฮะอยู่ มุมคอกตรงนี้นะครับเป็น F2 นะครับเป็นวัว F2 นะฮะอายุ ประมาณสัก น่าจะยังไม่ถึงขวบดีนะครับตัวนี้ นะเปิดไว้ที่ 150,000 บาทนะฮะราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับต่อรองได้ทุกตัวเลยนะฮะ F2 150,000 บาทนะครับโครงสร้างดีลำตัวยาว วัวสูงประมาณ140บวกนะครับตัวนี้นะ140บวกจุดเด่นคือลำตัวยาวกระดูกใหญ่มากตัวนี้พี่น้องครับ เอาละครับสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยครับผม ครับผมมาที่แบงกัสแม่ลูกนะครับ แบงกัสแม่ลูกนะฮะตัวของแม่เองเนี่ยสูงประมาณสัก150ได้นะครับ150ได้นะฮะได้ลูกตัวเมียนะฮะนอนอยู่ตรงนี้ครับ ลูกตัวเมียนอนอยู่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ผมจะเน้นในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้นะฮะ 58,000 บาทพี่น้องครับ 58,000 บาทนะฮะ แม่ลูกนะครับแบงกัสนะครับนะ แบงกัสแม่ลูก 58,000 บาทอ่ะทีนี้มาที่นี่ครับ นี่ฮะ เลือดร้อย แม่ลูกนอนอยู่มุมเดิมเลยพี่น้องถ้าจำได้ถ้าได้ดูคลิปที่แล้วนะครับนอนมุมเดิมนั่นคือลูกของเขานะลูกเป็นตัวผู้นะครับ ลูกเป็นตัวผู้นะฮะ เลือดร้อยนะครับคู่นี้ นะฮะราคาเปิดไว้ที่ 300,000 บาทพี่น้องครับ 300,000 บาทนะฮะลดกระหน่ำ summer sale เลย นะครับเลือดร้อยแม่ลูกเปิดไว้ที่ 300,000 บาทนะฮะ ตัวนี้ถ้าดูคลิปที่แล้วเนี่ยจะเห็น ท่ายืนของเขานะครับทรวดทรงองค์เอว บอกได้เลยว่าตัวนี้ลึกมากๆพี่น้องนะฮะ 300,000 บาทถ้วน เอาละครับไปดูตัวต่อไปกันครับ ครับผมสาวน้อย F1 นะฮะอยู่หน้าจอนี้ตรงนี้นะครับ อายุประมาณ 7 เดือนนะครับสาวน้อย F1 นะฮะส่วนสูงประมาณสัก100ประมาณ 130 นะครับ สาวน้อย F1 ตัวนี้ สีแดงนะครับเป็นวัวแดง ราคาอยู่ที่ 38,000 บาทพี่น้องครับ 38,000 บาทนะฮะ เนี่ยครับไปไวหน่อยนะครับนะเพราะว่า วัวหลายตัวนะแล้วก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วรายละเอียดอยู่ที่คลิปแรกนะครับรายละเอียดอยู่ที่คลิปแรกคลิปนี้คือ ราคาล้วนๆเลยนะครับเนี่ยฮะแล้วก็เป็นชุดที่เปิดราคาผ่านไปแล้วเนี่ยฮะให้ดูเนื้อดูตัวอีกทีหนึ่ง สวยๆทั้งนั้นพี่น้องนะครับ สวยมากนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวไป ดู เลือดร้อยอีก3ตัวพี่น้องครับไปกันเลย AK2 number 13 พี่น้องครับ AK2 number 13 อายุยังไม่ถึง1ขวบนะฮะ นะครับ จุดเด่นคือลำตัวที่ยาวนะครับสูง ส่วนสูงน่าจะ120บวกนะครับ นู่นนะฮะเดินไปนู่นแล้วนะครับ เปิดไว้ที่ 190,000 บาทพี่น้องนะฮะ 190,000 บาทไปนู่นแล้วครับ AK2 เบอร์ 12 พี่น้องวัวแดงเลือดร้อยตัวนี้นะฮะแม่สาวน้อยเนี่ยฮะอายุยังไม่ถึงขวบนะครับ นะฮะดูได้ดูท่าเดินด้วยครับ 190,000 บาทพี่น้องเนี่ยฮะเลือดร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ 190,000 บาท ต่อจากเบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ รายละเอียดนะฮะ อยู่ในคลิปแรกแล้วนะครับคลิปนี้เน้นบอกเรื่องราคา นะครับถ้ายืนเป็นไงบ้าง สวยเลยทีเดียวพี่น้องตัวนี้นะฮะ ราคานี้เนี่ยโอ้โห หาที่ไหนได้พี่น้องเอ้ยนะฮะ ราคานี้น่าจับ น่าจับมากๆนะฮะวันนี้เปิดแบ่งให้แล้วนะครับนะ เอาละครับรีบมาดูกันเลยครับ ครับผมผู้หนุ่ม รุ่นนะครับ ลำตัวดีเหลี่ยมตัวสวย นะฮะ AK2 number 105 นะครับ เป็น ลูกผสม นะครับเป็นวัวลูกผสมนะครับตัวนี้นะฮะ สวยมากๆพี่น้องครับ เปิดไว้ที่ 48,000 บาทพี่น้องครับ 48,000 บาทโอ้โห อนาคตพ่อพันธุ์เลยทีเดียวสูงประมาณสัก140นะครับนี่กะด้วยสายตานะพี่น้องนะ กะด้วยสายตานะอายุอานามประมาณ1 ขวบเศษ เนี่ยฮะลำตัวด้านข้าง หน้าตานะฮะหูดำขลิบหูดำนะครับ ข้อเท้ากีบเท้านะครับลึงสวยอนาคตพ่อพันธุ์เลยตัวนี้นะครับ 48,000 บาทพี่น้องครับ ครับผมตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ แม่ เลือดร้อยนะครับตัวนี้ผสมไปแล้วนะครับ รอผ่านรอบรอเช็คนะครับว่าท้องหรือไม่นะครับผสมเรียบร้อยแล้วเป็น วัวเลือดร้อยนะครับ เป็นวัวเลือดร้อยตัวสุดท้ายวันนี้นะฮะนำเสนอ ในราคา 250,000 บาทพี่น้อง 250,000 บาท ต่อยอดได้อีกเยอะเลยนะฮะ โครงสร้างลำตัว นะฮะดูเอานะครับ ส่วนท้ายนะครับ อายุอานามก็ พอสมควรแล้วฮะตัวนี้นะครับแต่ว่าก็ยัง ส่งลูกได้นะครับยังส่งลูกได้อีกนะฮะ เอาไปเลี้ยงไป ดูแลดีๆเนี่ยก็ได้ลูกอีกหลายตัวเลยละครับตัวนี้นะครับนะ 250,000 บาทนะครับราคา ยังคุยได้นะครับแต่ว่ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะพี่น้องนะยังไงก็ รีบๆเข้ามาดูกันครับ ครับผมก็ สรุปให้แล้วนะครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะฮะราคาเท่าไหร่สถานะเป็นยังไงนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่น้องเองแล้วละครับว่า นะฮะสนใจแบบไหน นะฮะสนใจตัวไหนนะฮะลองโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับ ราคายังคุยกันได้นะครับราคายังต่อรองได้นะฮะ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็ ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางอีกแล้วนะครับนะสำหรับคลิปที่แล้วก็ต้องขออนุญาตนะฮะขออนุญาตจริงๆในเรื่องของการที่ไม่ได้ระบุราคานะครับเนื่องจากว่าเป็นความประสงค์ของเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับทีนี้เมื่อมันปิดไม่ลงก็ต้องให้โอกาสสำหรับคนที่อยากจะขอแบ่งบ้างนะครับจริงๆแก อยากจะยกเลยนะครับยืนยันนะครับถ้ายกได้ก็ ราคาก็ยัง ที่เหมือนเดิมนะครับถ้ายกได้ก็มายกได้เลยนะครับ 1,650,000 บาทยกไปเลยนะฮะ 1,650,000 บาทยกไปเลยนะครับ แต่ในส่วนถ้าราคาแยกออกก็จะ ผมดีดดูแล้วเนี่ย ไม่ต่ำกว่า2 ล้านกว่าๆแน่พี่น้องเอาคิดดูเอานะครับ คิดดูเอาเลยนะครับพี่น้องครับลดเยอะมากๆพี่น้องเอาละครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ